อัตราการเร่งก็ถือว่าไม่ด้อยนะ เดี๋ยวเราจะลองเหยียบจมคันเร่งดูนะเนี่ยทางแค่เล็กๆเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหกระชากเลยท่านผู้ชม นี่ครับดูตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ยรอยเดิมต้องเป็นแบบนี้เลย ครับสวยงามมาก สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเซลบอยครับ ใครกำลังมองหา HONDA ACCORD จี สิบ ตัว สองจุดศูนย์ HYBRID TECH ตัวท็อปสุด อย่าพลาดคันนี้นะครับ คันนี้สวยมากจริงๆครับ ใครอยากหาได้อยากได้รุ่นนี้ครับ อยากเป็นเจ้าของรุ่นนี้นะ นี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยครับ ทักเข้ามาได้ครับ ขอรูปภาพนิ่ง ขอรายละเอียดเพิ่มเติม แอดเข้ามาก่อนครับ ได้เป็นเจ้าของรถก่อนใครแน่นอนครับ มาครับ เรามาดูรายละเอียด detail ของตัวรถกัน ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้ให้ไฟหน้ามาเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ครับ ไฟเลี้ยวเป็นเส้น แอล อี ดี อยู่ในโคมไฟหน้า แล้วก็ตัวไฟ Daytime Running Light ครับ ด้านล่างได้ไฟตัดหมอกมาเป็น แอล อี ดี ครับ ตัดกรอบด้วยโครเมียมครับ กระจังด้านหน้าครับท่านผู้ชม มาดูรายละเอียดของกระจังด้านล่างของ HYBRID TECH มันต่างกันจากตัวธรรมดายังไง เซ็นเซอร์ได้มาครบครับนี่ได้กล้องมาครับนี่ตัวนี้ได้กล้องกล้อง สามร้อยหกสิบคาเมล่าและนี่ครับ Honda Sensing ครับ ตัวเรดาร์ครับ ตัวนี้แปลว่าถ้ามีตัวนี้แปลว่ามี Adaptive Cruise Control ด้วยตัวนี้นะดูด้านข้างกันบ้างครับ ขนาดแม็กและยางครับ HYBRID TECH ตัวนี้ครับ ได้แม็กขอบ สิบแปด ครับ เป็นแม็กอลลอย two-tone ของเดิมโรงงานครับ เป็นสี zinc กับสีเทา metallic ครับ ยางล้อแม็กเป็นเป็นขอบขอบ สิบแปด ครับ ยางอยู่ที่ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด ครับ ยางปี ยี่สิบสาม ท่านผู้ชม Bridgestone ปี ยี่สิบสาม ใช้อีก สอง ปีสบายๆเลยครับ ด้านข้างตัวนี้มา ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ กระจกปรับและพับไฟฟ้า ด้านล่างได้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบคาเมล่าครับนี่และด้านข้างนี้ครับเป็น Honda Lane Watch เห็นไหมครับ เทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันจริงๆคันนี้ Honda Lane Watch มือเปิดประตูครับ เป็นโครเมียมตัดเส้นด้วยตัวสีพื้นของตัวรถครับที่เป็นสีขาว ได้ปุ่ม keyless ครับ ปุ่ม keyless เป็นตัวสัมผัสครับ เปิดล็อกปิดล็อกตรงนี้อ่าด้านบนครับได้ซันรูฟมา มาดูโครงสร้างหลักนะครับมา แผงข้างประตูครับ วัสดุเป็นหนังครับ แล้วก็เล่นลายด้วยลายไม้ตัวนี้เป็นสีโอ๊คครับ วัสดุตรงนี้เป็นหนังครับ หนัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้านบนนี้แล้วก็ด้านล่างเป็นพลาสติกครับ ได้ไฟส่องสว่างมา มือเปิดประตูเป็นสี zinc ครับ ได้ลำโพงเสียงแหลมมา มาดูโครงสร้างหลักครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ เดิมๆเลย นี่ครับเพจตัวรถครับ นี่เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์ครับ นี่ ครับของแท้อย่างนี้เลยไม่เคยแกะไม่เคยถอด มาดูประตูหลัง ด้านซ้ายครับวัสดุก็ยังเป็นหนังเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ได้ม่านมันแดดมาเนี่ยได้ม่านมันแดดมาแล้วก็ตัวตัดลายด้วยเช่นเดียวกันกับด้านหน้าเลยครับเป็นลายไม้สีโอ๊คครับวัสดุเป็นหนังทั้งหมดได้ไฟส่องสว่างมาด้านล่าง มาดูโครงสร้างหลักกันครับ นี่ครับดูตั้งแต่รอยคีบเลยเนี่ยรอยเดิมต้องเป็นแบบนี้เลย ครับสวยงามมาก มาดูกันซิว่าเติมน้ำมันอะไรได้บ้างมาครับท่านผู้ชม มา Hybrid Tech โซฮอลเก้าหนึ่งโซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบ ครับน้ำมันโซฮอลเก้าหนึ่งโซฮอลเก้าห้า อี ยี่สิบ ไม่รองรับ อี แปดห้า นะครับตัวนี้ไม่รองรับ อี แปดห้า ก็ตัว ยี่สิบ ก็ถูกครับใช้ได้นะครับแต่ปกติก็ลูกค้าที่ใช้ก็จะใช้อยู่ประมาณเก้าหนึ่งกับ อี ยี่สิบ เนี่ยแหละครับ ด้านหลังครับ ไฟเบรกครับได้มาเป็นไฟด้านไฟด้านท้ายได้มาเป็นไฟเส้นแบบ แอล อี ดี ครับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี ครับไฟเลี้ยวจะเป็นโคมไฮโดรเจนครับ เห็นไหมครับดูเส้นไฟสวยมากไฟเบรกได้มาทั้งหมดสามตำแหน่งตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองและตำแหน่งที่สามบนนี้ครับ ด้านหลัง Parking Sensor ได้มาสี่จุดเลยท่านผู้ชม อย่างที่บอกครับเทคโนโลยีความปลอดภัยรอบคันเลยแล้วก็นี่ครับกล้องถอยครับ มาดูโครงสร้างหลักด้านหลังกัน นี่นะครับมาดูเม็ดอาร์คมุมแก้มสุดท้ายครับนี่มุมแก้มตูดสุดท้ายนี่ มาดูน็อตฝากระโปรงนี่ เห็นไหมครับน็อตเดิมไม่เคยถอดเลยเนี่ยอีกฝั่งกันบ้างครับมา เม็ดอาร์คครับเนี่ย เดิมๆเลยครับ ดูน็อตฝากระโปรงครับน็อตฝากระโปรงท้ายนะ นี่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมเดิมๆเลยไม่เคยถอดเลยเนี่ย นะครับดูซุ้มยางอะไหล่กันบ้างนี่ น้ำตัวปะลมนะครับตัวปะลมเห็นไหมตัวปั๊มลมอัตโนมัติตัวนี้เขาให้ถังดับเพลิงมาด้วยนี่ดูซุ้มข้างล่างนี่นี่บอยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะรถเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวคลีนนิ่งให้สวยเลยครับท่านผู้ชม มาชมด้านขวาของตัวรถกันบ้างครับ นี่ครับโครงสร้างหลัก เม็ดอาร์คครับเนี่ย สวยๆเลย ประตูหน้าครับฝั่งคนขับครับ ตัวปุ่ม keyless เปิดล็อกปิดล็อกก็มีมาเช่นเดียวกัน อ่าแต่เวลาเปิดประตูท่านผู้ชมดูนิดนึงเนี่ยเวลาเปิดประตูปุ๊บเห็นท่านผู้ชมเห็นแสงสว่างตรงนี้ไหมแสงสว่างตรงด้านในเนี่ยมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับทั้งประตูทั้งสี่บานเลยครับ แผงข้างประตูครับกระจกออโต้ ครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับกระจกนี่ memory เบาะอยู่นี่ครับ memory เบาะได้สองตำแหน่ง นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค สวยงามมาก ไปครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันไปดูความสวยงามของหน้าห้องเครื่องครับไป มาครับมาชมห้องเครื่องกัน มาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ครับ รายละเอียดก็จะมีนี่ตัวเก็บสีตรงนี้มาบ้างครับนะมีถอดน็อตมาแต่ฝาเนี่ยฝากระโปรงเดิมแต่เม็ดอาร์คเนี่ยเดิมหมดเลยครับเนี่ย ทุกอย่างเดิมหมดเลยครับเครื่องยนต์เครื่องยนต์สวยงามมาก นะครับเนี่ยเม็ดอาร์คครับท่านผู้ชมดูน็อตเนี่ยน็อตคานเนี่ยน็อตคานไฟเลย ก็มีจะมีแกะแกะฝากระโปรงเก็บสีพวกรายละเอียดสะเก็ดหินเนี่ยท่านผู้ชมดูตรงฝักตัวฝากระโปรงเขานี่ครับเนี่ย ของเดิมเลยครับทุกอย่างเดิมหมด อ่าฉะนั้นประเมินได้เลยว่าตัวนี้ก็แค่เคลียร์สีมานะครับสำหรับเครื่องยนต์ครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพัน ซีซีครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดครับ ใช้พลังงานน้ำมันร่วมกับพลังงานไฟฟ้าครับตัวนี้เขาว่าทำกันได้ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ยี่สิบ ได้เห็นแน่นอนลองดูครับท่านผู้ชมลองมา test drive ดูลองเป็นเจ้าของคันนี้ดูบอยบอกเลยเลยว่าคันนี้สุดคุ้มจริงๆรถสวยงามมากเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารนะครับไปดูความสวยงามของห้องโดยสารกันไป เข้ามาอยู่ภายในเจ้า Accord Hybrid Tech กันนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียด detail ภายในของตัวรถเลยครับนี่คอนโซลด้านบนตรงนี้เป็นหนังครับวัสดุเป็นหนังแต่ว่าคุณภาพของตัวหนังเขาสวยงามมากไม่มีรอยไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยแดดเลียเลยครับหนังสวยมากตรงนี้ก็เล่นดีไซน์เป็นสีลายไม้นะครับสีเป็นสีออกสีโอ๊กนะครับนะแล้วก็นี่ก็ เป็นอุปกรณ์คู่มือการใช้งานครับนี่อยู่ในถุงนี้ครบทุกอย่างเบาะปรับไฟฟ้าครับตรงนี้ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับหรือจะกดปรับด้านข้างแบบนี้ก็ได้ครับนะ แล้วก็ตัวหนังเบาะครับท่านผู้ชมดูคุณภาพของตัวหนังเขาดูปีกเบาะเขาครับเบาะสวยงามมากภายในสวยมากแล้วเบาะฝั่งคนขับเนี่ยมี memory เบาะด้วยนะครับที่เท้าแขนก็เป็นหนังครับเดี๋ยวยกขึ้นมาดูมีอะไรบ้างที่เท้าแขนมา มีที่ใส่ของครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี อยู่ตรงนี้หนึ่งช่องครับ เอาไว้เสียบชาร์จได้ด้วย ครับคอนโซลครับด้านข้างนี้กรอบนี้เป็นหนังครับนะเป็นหนังหมดเลยได้ที่วางแก้วมาครับท่านผู้ชม นี่ อ่า auto brake hold ครับเบรกมือไฟฟ้าโหมด อี วี ครับเวลารถชาร์จแบตได้เต็มเนี่ยจะใช้กดใช้โหมด อี วี ได้ค่าเฉลี่ยของการใช้โหมด อี วี ถ้าเกิดไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงเลยเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดแบตชาร์จเต็มเนี่ยเขาว่ากันว่าอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โลนะใช้ได้มีโหมดสปอร์ตด้วยครับแล้วก็โหมด Econ ตัวนี้ step เกียร์มีตั้งแต่ตัว D ตัว N ตัว R ตัว P ไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าถ้าเวลามีตัว D แล้วปุ๊บเวลาขึ้นทางลาดชันทำอย่างไรเขามี paddle shift ที่พวงมาลัยตรงนี้ครับท่านผู้ชมมี paddle shift เพื่อปรับ change เกียร์ลดเกียร์ได้มาตรงนี้ครับลิ้นชักใส่ของแต่ว่าที่ใส่ของตรงนี้ ได้ช่องนี้เป็น power out เอ่อเป็น ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ครับนี่เป็น power outlet ครับอ่า นี่เป็นตัวชาร์จนะครับเป็นตัวชาร์จ wireless charger ครับ นะเอาโทรศัพท์วางก็ชาร์จได้ แอร์เป็น Dual Zone ครับท่านผู้ชมปรับซ้ายขวาปรับอุณหภูมิได้นะครับ Dual Zone เป็น digital auto Dual Zone ครับมาถึงหน้าจอครับเล่นอะไรได้บ้างตัวนี้มีระบบนำทางครับท่านผู้ชมนี่มีระบบนำทางมีเชื่อมต่อโทรศัพท์ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับมีคำนวณระบบส่งกำลังเนี่ยลองดูที่นี่ครับตารางของตัวระบบส่งกำลังแล้วก็มีคำนวณระยะทางก็มีให้ครับนี่ ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างมันจะมาครบเลยครับ มาตรงนี้ครับ ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี หนึ่ง ยู เอส บี สอง ครับ เชื่อมต่อแล้วในตัวตั้งนาฬิกาแล้วก็กล้อง มีแอปแอปด้วยครับ นี่ โอ้ค่อนข้างจะให้มาเยอะเหลือเฟือเลย มาดูที่เรือนไมล์และพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ multifunction นะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์ ควบคุมเกี่ยวกับระบบ entertain เกี่ยวกับระบบตัววิทยุครับ ฝั่งขวามือเนี่ยเป็น cruise control แต่ตัวนี้ได้เป็น Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ จะมีตัวตั้งระยะนะครับ ตั้งระยะแล้วก็ตัวเตือนออกนอกเลน Adaptive ทำงานอย่างไร ถ้าเราเซตระยะไว้ให้ระยะเรากับรถคันหน้าเนี่ยตามระยะที่เรากำหนดไว้เนี่ยเราตั้งเป็น cruise control ไว้ รถก็จะวิ่งไปตามความเร็วที่เรากำหนดไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีข้างหน้าเขาเกิดชะลอหรือเบรกรถคันนี้ก็จะเบรกให้โดยอัตโนมัตินะครับ แล้วถ้ารถคันหน้าไปเขาก็จะตั้งแต่จะวิ่งไม่เกินตามความเร็วที่เราตั้งเอาไว้นะครับนะตัวนี้ใช้สบายมากเวลาเดินทางต่างจังหวัดบอยเวลาไปส่งรถลูกค้าบอยจะใช้เป็น Adaptive เนี่ยแหละตัวไหนที่มี Adaptive เนี่ยใช้สบายมาก ส่วนการเตือนนอกเลนเนี่ยรถที่มีเส้นตารางของเลนถนนเนี่ยนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยมันจะประคองอยู่ในเส้นเลยครับบอยสังเกตได้แล้วบอยบอยลองปล่อยมือแล้วหักพวงมาลัยไปนิดหนึ่งนะแล้วให้ให้มันไปอยู่ใกล้ๆเส้นนะครับนี่นี่คือเส้นรถอันนี้คือรถมันจะฉลับออกมาโดยอัตโนมัติครับแต่จริงๆแล้วเวลาใช้งานพวกนี้มือต้องประคองที่พวงมาลัยไว้ด้วยนะครับเพราะมันจะมีตัวเตือนด้วย ใช้งานตัวนี้ถือว่าขับยังไงก็ไม่มีชนการเตือนนอกเลนกับตัว เตือนระยะห่างนะครับเป็น Adaptive เนี่ย มาถึงเรือนไมล์ครับท่านผู้ชม รถคันนี้วิ่งไปแล้ว เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบแปด กิโล รถปี สองพันสิบเก้า วิ่งไป เก้าหมื่น อายุรถประมาณ หก ปี วิ่งไป เก้าหมื่น ก็ถือวิ่งน้อยนะ ตกปีละประมาณหมื่นกว่าโลไม่ถึง สองหมื่น โลท่านผู้ชม ด้านบนครับ ม่านบังแดดได้กระจกสองหน้ามาพร้อมไฟส่องสว่างมาครับ กระจก ตัดแสงออโต้ครับ เซ็นเซอร์ตรงนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับจะว่าจะเป็นเซ็นเซอร์เกี่ยวกับที่ปัดน้ำฝนเซ็นเซอร์ทุกอย่างเนี่ยตรงนี้มีให้มาเยอะแยะเลย ที่ใส่แว่นครับให้มา แล้วก็ไฟสองแผนที่ครับ นี่ได้มาสองตำแหน่ง ที่สำคัญตรงนี้เรามีตัวซันรูฟมาให้ด้วยนี่ครับ Hybrid Tech ตัวนี้จะมีซันรูฟนะครับนะเออนี่ ได้ซันรูฟมาท่านผู้ชม ก็ตัวท็อปสุดนะครับนะ มาถึงม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารครับได้กระจกสองหน้าพร้อมไฟส่องสว่าง สิ่งอำนวยความสะดวกด้านหน้า ให้นั่งพูดครึ่งวันก็ไม่หมดเยอะมากจริงๆครับถือว่าเป็นรถที่คุ้มมากให้มาเยอะมากคันนี้ครับสำหรับ feel การนั่งเบาะของเขายอมรับเลยครับนั่งสบายมากจริงๆครับตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมได้ลองมาสัมผัสทดลองขับดูครับจะรู้เลยว่า feel การนั่งสบายเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปชมผู้โดยสารตอนที่สองครับป่ะดูตอนหลังกัน เข้าไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับตอนหลังเนี่ยที่ Accord เขาเน้นมาคือเน้นความกว้างสะดวกสบายดู legroom มาดิครับนี่ headroom ไปครับเหลือๆเลยแล้วเบาะตัวที่รองมาถึงตัวน่องนี่เลยครับโอ้นั่งสบายมากจริงนะผู้ชมหมอนรองศีรษะเนี่ยรองรับสำหรับผู้โดยสารมาสามตำแหน่งแต่ถ้านั่งกันสองคนก็นี่เลยการที่เท้าแขนมาได้ที่วางแก้วมา ท่านผู้ชมดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวหนังเบาะสิครับเนี่ยสวยงามมากครับไม่มีรอยเลยครับตัวหนังเบาะนะครับมีที่ยึดคาร์ซีทให้ครับนี่เห็นไหมตำแหน่งที่ยึดคาร์ซีทนี่ ส่วนด้านข้างครับนี่ม่านบังแดดได้มาที่กระจกมองข้างนี้แล้วด้วย โอ้ feeling การนั่งดีครับมาแอร์หลังครับพอมานั่งปุ๊บเนี่ยลมแอร์หลังเย็นนะครับแล้วก็มีตัวชาร์จแบตนะครับเป็น ยู เอส บี ให้สองตัวตรงนี้ feel ดีมากครับนั่งดีนั่งสบายองศาของเบาะกำลังดีเดินทางไกลๆเนี่ยไม่เมื่อยแน่นอนโอเคครับสำหรับภายในคุณสมบัติหรือว่าสภาพภายในเนี่ยไว้ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยได้ไหมเพราะมันสวยมากจริงๆนะขอให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับรถสวยงามมากจริงๆเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปชมครับป่ะ มาครับเรามาลอง test drive เจ้าตัว Honda Accord คันนี้กันเซ็นเซอร์เนี่ยเตือนรอบคันเลยว่าไม่ว่าจะมีสิ่งกีดขวางเดี๋ยวบอยจะลองให้ดูนะนี่เข้ามาใกล้ปุ๊บเซ็นเซอร์จะใกล้แจ้งเตือนเห็นไหมครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันเลยระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยสูงมาก แล้วก็เดี๋ยวลองดูช่องว่างพวงมาลัยครับเนี่ยปล่อยโยกเบาๆเนี่ย ไม่มีเสียงกึกกักเลยครับ Accord Hybrid ตัวนี้เน้นความเงียบนุ่มสบายครับท่านผู้ชมอัตราการเร่งก็ถือว่าไม่ด้อยนะเดี๋ยวบอยจะลองเหยียบจมคันเร่งดูนะเนี่ยทางแค่เล็กๆเนี่ยแค่เนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหกระชากเลยท่านผู้ชม คือเคยจินตนาการว่าถ้าเป็นรถไฮบริดเป็นรถมอเตอร์แหละกับพลังงานไฟฟ้าเครื่องยนต์แล้วเนี่ยรถมันจะวิ่งแรงไหมมันจะพุ่งไหมโอ้โห ตอบรับได้ดีเลยครับคันนี้ว่ารถพุ่งมากครับใช้ดีมาก ทัศนวิสัยในการมองถือว่าดีครับตำแหน่งการนั่งวางจัดวางมาพอดีเบาะปรับสูงต่ำได้ครับพอยกไฟเลี้ยวปุ๊บ Honda Lane Watch ทำงานครับมี Honda Lane Watch นี่มีเส้นระยะเส้นให้ชี้ระยะด้วยครับว่าตรงไหนเส้นระยะปลอดภัยตรงไหนอันตรายเดี๋ยวมาดูช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์กันดูครับมาครับท่านผู้ชม นี่ครับ ก็ปล่อยไหลเนี่ยเปลี่ยนเกียร์ smooth มากท่านผู้ชมขับดีมากนิ่มมาก ประทับใจเลยครับนะใครอยากเป็นเจ้าของคันนี้เนี่ยบอยคิดเลยว่าคุ้มจริงๆไม่ว่าจะเป็นการประหยัดพลังงานแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างที่ดีขนาดนี้รถเงียบมากครับ ไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปขึ้นหอยกันไปดูช่วงล่างดูใต้ท้องกันดีครับว่าเฮ้ยรถดีขนาดนี้รถวิ่งเงียบขนาดนี้ช่วงล่างใต้ท้องเป็นอย่างไรไปชมกันครับไป มาครับเรามาชมช่วงล่างใต้ท้องของเจ้า Accord Hybrid คันนี้กันครับนี่ ปลายท่อครับสวยๆเลยนี่มาดูโช้คครับท่านผู้ชม ครับโช้คแห้งๆเลยครับไม่มีคราบเลยครับนี่แห้งๆเลยปีกนกปีกนกเนี่ยสวยไม่มีรอยกระแทกเลยครับ นี่ครับดูโช้คฝั่งซ้ายมือครับ แห้งๆเลยครับ แผ่นซับใต้ท้องครับนี่ตัวแผ่นกำมะหยี่นะครับไม่เคยมีรอยฉีกขาดครับไม่เคยมีรอยฉีกเลย มาดูโช้คหน้าฝั่งขวามือครับ นะครับสวยๆเลยเนี่ยยางเพลาขับเนี่ยครับสวยๆเลยปีกนก ครับใต้แผงเครื่องครับนี่แห้งๆเลยครับเนี่ย สวยๆเลย ฝั่งกันบ้างครับนี่ฝั่งซ้ายมือครับ โอ้ ช่วงล่างถือว่าสวยเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าผ่อนเท่าไหร่ได้เป็นเจ้าของคันนี้ไปชมกันครับป่ะ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมน่าจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านครับคันนี้การันตีว่าสวยจริงและราคาถูกจริงครับสำหรับคันนี้ครับ Honda Accord ปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ครับถ้าท่านผู้ชมดูคลิปแล้วชอบชอบอยากได้เลยอยากเป็นเจ้าของคันนี้เลยนี่เลย คิว อาร์ Code บอย แอดไลน์ คิว อาร์ Code ไปครับได้เป็นเจ้าของคันนี้แน่นอนครับมาครับเรามาฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับคันนี้บอยขายราคาพิเศษเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทท่านผู้ชมรถรุ่นนี้นะปกติขายอยู่ เก้าแสนห้าหมื่น เก้าแสนแปดหมื่น เก้าแสนเก้าหมื่น ตอนนี้บอยขายเพียง เก้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทได้เป็นเจ้าของคันนี้ครับเครดิตดีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับถ้าลูกค้านะครับมีใช้บัตรเครดิตเกินหนึ่งปีใช้บัตรประชาชนใบเดียวในการออกรถสามารถขอวงเงินจากสินเชื่อได้เลยบอยทำให้ออกรถได้ครับโดยใช้ใช้บัตรประชาชนใบเดียวถ้าท่านผู้ชมสนใจนะครับแอดไลน์ตามช่องทางที่บอยให้ไว้ครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.